สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเป็น อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสาม เข้าไปแล้วนะฮะสำหรับการส่งมอบรถยนต์ อีซูซุ นะครับที่ผมได้ส่งมอบมากับมือผมเองนี้นะฮะสำหรับในช่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปชมฮะกับรถอีกหนึ่งรุ่นที่ เหมาะสำหรับที่ใช้ในเมืองนะครับกับ เอฟ ซี ท่านนี้อยู่แถวถนนแจ้งวัฒนะอยู่ใกล้ๆโชว์รูมผมนี่เองฮะห่างกันไปประมาณไม่ถึง แปดร้อย เมตรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าตั้งตารอคอยนะครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้รถรุ่นนี้ และที่สำคัญอยาก แต่งรถตามที่ตัวเองต้องการนะครับและเคสนี้ลูกค้าก็ได้ออกแบบการตกแต่งเองนะฮะและที่สำคัญการตกแต่งเองก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขโปรโมชั่นที่ทางผมสามารถทำให้ลูกค้าได้นะครับก็เดี๋ยวไปชมฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงและที่สำคัญรถคันนี้ตกแต่งแบบไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับผม
สำหรับคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส Gear Auto นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีฮะสำหรับการเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับ เมื่อลูกค้าไม่อยากเหยียบคลัตช์ก็ทางเลือกก็เป็นเกียร์ออโต้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับสำหรับคันนี้การตกแต่งก็เดี๋ยวโปรที่ลูกค้าเลือกนะฮะคันนี้ก็คือเป็นโปรจอ แอนดรอย นะครับก็เดี๋ยวการตกแต่งก็มีตามนี้เลยฮะเริ่มต้นด้วยโช้คอัพตรงนี้ฮะโช้คอัพ ฝากระโปรงหน้าฮะตรงนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้ตามโปรโมชั่นอยู่แล้วตรงนี้นะฮะนี่ค่อนข้างสวยนะครับใช้งานได้จริงๆ ส่วนล้อคันนี้ก็คือเป็นล้อใบพัดเจ็ดก้านนะครับล้อใบพัดนี้ ก็ จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับส่วนยางคันนี้ก็คือลูกค้าเพิ่มขนาดเข้ามานะฮะซีรีส์สองห้าห้า ห้าสิบห้านะครับแต่ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขนาดความกว้างของล้อคือขนาด เก้าจุดห้า นิ้วทั้งสี่ล้อนะครับ และยางก็คือ สองห้าห้า ห้าสิบห้า ทั้งสี่ล้อเช่นเดียวกันนะครับ ยางไซส์นี้ก็คือเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นเข้ามานะครับเพราะปกติจะใส่ไซส์ที่ซีรีส์เล็กกว่านี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับลูกค้าบอกว่าเน้นใช้งานไม่ต้องการโหลด และต้องการรถที่สูงนะครับทรงนี้ก็เป็นทรงที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านในโปรนี้โปรจอ แอนดรอย ก็จะมีจอ แอนดรอย ติดตั้งให้นะครับตรงนี้ครับ นี่ฮะ เพิ่มจอ แอนดรอย มานะคือติดตั้งตามโปรอยู่แล้วนะครับโปรจอ แอนดรอย ก็คือเราติดตั้งจอแบบนี้ให้นะครับ เกียร์อัตโนมัติหกสปีดรุ่นนี้ก็ขับง่ายขับสบายครับแต่ถ้าจะให้ขับ แบบแรงเหมือนเกียร์ธรรมดามันก็ไม่ใช่ครับแต่ก็คือตอบโจทย์สำหรับลูกค้าใช้ในเมืองใช้งานทั่วไปผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะครับ และที่สำคัญลูกค้า เพิ่มอันนี้เข้ามาอีกฮะ นี่ฮะ กุญแจรีโมทนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมจากโปรเพราะรุ่น S ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วครับเป็นกุญแจธรรมดาตัวนี้ก็คือติดตั้งกุญแจรีโมทเพิ่มเติมนะฮะตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่าที่ ความต้องการลูกค้าค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับเกียร์ออโต้แบบนี้ ส่วนด้านท้ายโปรนี้ก็จะมีการติดตั้งกล้องมองหลังให้อยู่แล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับ ก็คือติดจอก็คือมีกล้องมองหลังให้ ส่วนที่ไม่มีในโปรโมชั่นจอ Android ก็คือกระบะ liner นะครับ ตรงนี้ก็คือลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อที่จะมามาใส่ของตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ความพึงพอใจลูกค้านะครับสำหรับโปรจอ Android จะไม่มีกระบะ liner แต่ถ้าลูกค้าต้องการกระบะ liner เราก็มีโปรเน้นใช้งานไว้ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจลูกค้าเป็นหลักนะครับผมสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับ ที่จบจริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์เช้านี้นะครับ กับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆฮะอยู่แถวแจ้งวัฒนะนี่เองนะครับ กับลูกค้าเนี่ยฮะมะนาวช่วงนี้มะนาวแพงครับ แต่ลูกค้าบอก เป็นธรรมเนียมครับ เป็นประเพณีของเขานะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านต่อไปคิวต่อไปก็คอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ